ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว บนภูเขายังมีความอุดมสมบูรณ์ สวัสดีครับทุกท่าน แสนสุขชาแนลมื้อนี้สิพาทุกท่านมาชมบรรยากาศการหาหน่อไม้ไร่ที่ทั้งสับ ทั้งงัด ทั้งลาก ทั้งแบก และก็สิ่งที่สำคัญในการหาหน่อไม้ไร่คือการแต่งกาย และก็เรียนรู้ธรรมชาติให้มาก เพื่อเขาจะได้อยู่กับเราโดนโดน และก็เป็นแหล่งอาหารต่อไป ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
นี่เนี่ยสามหนอมันตัวนี้โอ้ยสองหนอว่ะนั่นละใส่นั่นละ
น้อยๆนี่
บ่พุ่นพุ่นสองหนอในในเออมันเป็นแหนงมันอยู่บ่พุ่นหนอหนึ่งทัดกันไปทางขอนใหม่เสียมเป็นตะเขาก็เสียมอันนั้นอยู่สามสี่หนอมันเด้นี่มองนี่ โอ้คิดพ้อตอนเอาลงไปเด้เนาะ อืมค้อนได้สอบนำกันไว้
แน่มันมา
ต้องหาลงแกลงแกลงไหม
เอาแกลงตอนมันได้เต็มสอบแล้ว
โอ้
<laughs> อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวลิ้นห้อยอย่าฟ้าวออกอาการ มันยังบ่ได้เครื่องสอบอยู่นี่เราต้องสู้สู้ตั่ว
เป็นไหนไหวบ่ สอบไป เอาให้ในเครื่องสอบก่อนเด้
<laughs> บัดบัดขึ้นมาเป็นทรงห้าวๆว่าหั้นเงียบๆไปเฮ็ดหยังว่าหั้นเงียบๆ
ใส่เอาไว้ใส่เลยสอบนุ่ง
สิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการหาหน่อไม้ไร่คือการแต่งกาย การแต่งกายยิ่งมิดชิดเท่าใด ยิ่งจะปลอดภัยต่อผู้หาหน่อไม้ไร่ ยิ่งขึ้น บ่ว่า
หอนหัวเฮา
คายหน่อไม้ มด สัตว์ต่างต่างที่อยู่นำหน่อไม้ หรือแม้กระทั่ง แหนงหน่อไม้ที่อาจจะทำร้าย เราได้เพราะฉะนั้น
มันแนมเอาเห็นข้างนอกแล้วอ่ะ
อย่าลืมการแต่งกายเด้อครับพี่น้อง
พู้นผู้ใดสิหมุนไปได้พู้น เอิ้ด หมุนไปจั่งใดบัด
บ่เห็นได้ยัง
แต่ว่า
ไม่ใส่
พู้น เพิ่นเห็นบ่ตั้งขะเมาอยู่ เฮ้ย ห่างไฟเป็นตาไปเอาได้บ่เหยียบไปโลดไม้ไผ่ผู้ผุนี่ ฮวบโลดน่ะนั่น เห็นบ่ แปลนเอิดเติดบัด
เออทางเรียนเกิด นี่บ่
ไป เออนี่ล่ะ
น้องว่าไงบันไดเด้ นี่บ่
นี่ล่ะส่วนที่หมุนเข้ามาฮอด แต่ว่าจะน่าจะเป็นหน่องามอยู่ดอกเนาะ
อืม
หน่อนางดินนะคือ เอ้ย เอา หน่อใหญ่หน่อหนึ่งสับเอา สับเอา สับเอา พู้นหน่อหนึ่ง โอ้ย ปล่อยใหญ่จั่งซี้ได้จั่งใดวะ พู้นหน่อหนึ่งจัดไป
ได้ละ
สองหน่อใหญ่ๆเลย สับเอา แล้วก็ไปเลือกเอาส่วนที่ มันกินได้ เห็นบ่
คนนี้ก็งงอย่างนี้
ขึ้นไปอีกบ่บัด
เอ้ยก็งง
นี่ละก้นเอา หักเอาโลดมันโผล่ขึ้นมาสูงดอก
ที่อันหนึ่ง
อ่า ไป อุ้ย
เห็นปะ
เห็นละหักเลย
นี่นอนน
นี่ตัวน้อยใหญ่ๆ
มันเดี๋ยวขึ้นนั่งก่อนนั่งพุ่นสิ
โอ้ เข้าไปเอาอยู่ป่ะ ไป เข้าไป ย่างลัดไปเลย ใส่ใส่มีดแล้วบ่บันเสียมบ่เขา
เอ้ยเดี๋ยวละนอนนึง
อู้หักเลยสูงสูง ไป ไม่ไม่เว้น <laughs> อ่าหมด
หน่อย
นี่ละนอนหนึ่งละ พี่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  เดี๋ยว นี่
เอาไปเดี๋ยวนอนหนึ่ง
พี่นอนหนึ่งข้างล่างเออ
นี่บ่
จัดไปจุดเดียวสิบหน่อเลย โอ้เอานี่นอนหนึ่งใกล้ๆนี่
เอาไหม
นี่ สองหนอสวยๆเลยตัวนี้
นี่เด้
เออโอ้นอนใหญ่กับนอนน้อยเอาเอา
นี่นี่ นี่นี่ แต่ว่าบ่ได้นี่บ่แม่นนอนนั่งดินนะ แต่ว่าเสียมกับบ่เข้าบ่เข้าหักเอา
หักเอารถ นี่ละมาต้องเตรียมพร้อมฝนเนี่ยมันคมๆรถ
มันไงเหรอ ที่เดียวมัน
อืมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวยังนอโชว์กันนะ
สามนอ
ไหน สามนอสวยๆอู้พี่พี่สองนอสองนอ
เป็นเดนอนั่นก็
<laughs>
นี่
เนี่ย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 
อืม
อืมสองนองามๆหน่อไม้หน่อไม้ไผ่ไร่ เอาไปกินกับไอ้ป่นบ่
คนกบแล้ว
ป่นกบป่นปลา เออโซ่กันนะ โซ่น้องใหม่กันนั่งเร็ว
ใช่ล่ะ
โอ้ยงามๆเนี่ย เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
อืม
เห็นบอกกำลังแท่งแท่งยอดขึ้น
นี่ว่ะ
เห็นละสวยงามหน่อนางดิน
ใช่ล่ะคนดีคนดีอันหนึ่ง
ใส่ลงมาอีก
เห็นบ่
เออคืออยู่เลิกเถอะ
เลิกก็ได้อยากได้เนาะ
เออเอาเอา เพื่อปากเพื่อท้อง
นี่นอจังซี่เด้ โอ้ปูเพิ่นเอาเสียบเดียว กี่หาคุดจะนอนแบบนั้นล่ะ
เอา ได้แล้ว เอามาฟักซะก่อน ก่อนดิ
อืมไปหั่นออก
เออหั่นออกเพราะว่าคันบ่หั่นนี่ แบกลงไปหนัก หั่นเอาส่วนไอ้แข็งๆออกมันเหลือแต่เนื้อ หน่อไม้ร่อนๆ เอาค้อน ค้อนออกซะก่อนสิหนักโพด หม้องเดียวเด้ ก่อเดียวเด้เนาะ ได้หลักใส่ได้หลักใส่
นี่
สับหน่อยสับใหญ่ ไปทางไหนตา ไปทางไอ้ล้อมพุ่นเนาะ เอา
แม่นบ่ปัว นั่นแม่นอยู่บ่น่ะ
พี่ตาเลย
แม่นอยู่บ่
พี่
ทั้งๆเขาก็เอาได้แม่นบ่
ฮะ โอ้เสียมเจ้าเป็นตะเขาอยู่
เสียงคนเขาก็บ่เข้าเนาะ
เสียมอันวางหันบ่ฮอดก็บ่เข้า
ทายทำก็บ่ดีเลยซับก็บ่ขาด
ว่าแม่นเอาเหล็ก อันทางเอาปึกปึกอยู่ โชว์กันนะ นอมงามมึงเถอะ
เห็นละสอนเจ้าได้ซ่อนแล้วบ่
กดไลค์นำแน่ บื้อนี่ละงาม
ใส่ต่อเด้อน้ำหมูนี่มีแต่ต่อเด้ อ้ายสู้ตายค่ะ
อ๋อ
ลมนะสอนลมนะสอน
สู้ตายป่ะ <laughs>
จะบ่นักบาด
หัวขาข้าใส่ละตาไปแล้วตา
เอานี่หาอยู่ว่านี่แกล้งแล้วเด้นี่
มาพี่มามามา พ่อเราก็คือจักพ่อเราก็มันหนักอ่ะ
หาก็หารวด พ่อเด้นี่
อืม
อยากได้ก็เอาตัว
มองเป็นตาแซ่บบ่
เอาไปตั้งร่วมกันไว้
หัวสิไปร่วมให้หยัง
บ่หลงสอบดอก นั่นสามสอบ
หาแนวมัดกันนะบาด
สี่สอบ
ไปน้ำสายไฟนี่ละ
เออ เออ
เที่ยงมามัดกันนะสอน
บอกเครียดเครียดรถหมาน่ะ
จะเป็นหมาจังไดอยู่นี่
ตรวจเบิ่งกันนะ
ไอ้ตัวจะขี่ละ
เต็มสอบสิแบกลงไปได้บ่เนี่ย มันบ่เต็มกับ
ดีกว่าบ่ตา ดี
ก็แบกหนักอ่ะ
เรื่องนี้นี่ดีบ่
แม่นของข้าเจ้าบ่ล่ะ
หัวหน้าตีออกเบิ่งกันนะ
แม่นหมองข้าเจ้าบ่นี่
อุ้ย สิแม่อย่าคุยอย่าคุยบัดนี้
เดี๋ยว
เอาจะลองแบกเบิ่งกันนะลูกพี่
โอ้ ยเอาผู้เดียวคักเดียวสอนละหัวคิดแม่ใครเนาะ
แบกขึ้นบ่ ปั๊บอื้อ
เขาเฮ็ดเขาพวกดอยเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดจังซี่ตัว
แม่นแม่น
เอาเอาทั้งหนึ่งใส่ทั้งเที่ยง
ว้าย
เอาย่างย่างลองเบิ่งไป
ไปมานี่
แบกได้อยู่แล้วของข่อยน่ะ แถมเจ้าแบกได้บ่
ง่าย
นี่แม่มันจังจังซี่แม่
เขาเฮ็ดนั่น พวกอันนี้เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดจังซี่
เอ้ยเราเห็นเลยเราหัวคิดผู้เดียว
เออ
ใช่
แล้ว
<laughs> เป็นตะควานเอาในลาน
ลูกพี่เฮ็ดให้ข่อยข่อยสิค้อนคือเจ้าแหม่เฮ็ดขอบ